สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยใช้ผู้บ้าคลั่งเชลซีครับ เรามาดูข่าวเชลซีในช่วงเย็นกันดีกว่าว่ามีข่าวน่าสนใจแบบไหนกันบ้างนะครับ เริ่มกันที่ข่าวนี้กันเลยดีกว่าครับ แลมขอเวลาให้กับลอฟตัสชีคคืนฟอร์มเก่งได้ไหม โดยกันนี้นะผมแฟรงค์แลมพาร์ดนะฮะเฮดโค้ชเชลซีปกป้องผลงานของบริเวณลอฟตัสชีคกองกลางของทีม โดยชี้มาว่าควรจะให้เวลานักเตะในการเรียกความรู้สึกเดิมๆกลับมาได้ไหม โดยลอฟตัสชีคนะผมต้องการพักนานร่วมปี จากการบาดเจ็บเอ็นร้อยหวายที่เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปีที่แล้ว โดยเพิ่งจะกลับมาลงสนามเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ในช่วงที่เกมฟุตบอลรีสตาร์ทปลายซีซั่นที่แล้วนะฮะ และตอนนี้ก็ยังคงต้องใช้เวลาในการเรียกฟอร์มเก่งกลับคืนมานั่นเอง โดยการนี้แลมพาร์ดตัดสินใจมอบบทบาทจอมทัพหมายเลขสิบให้กับลอฟตัสชีคคนนี้ ในการเปิดซีซั่นใหม่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เชลซีบุกชนะไบรตันไป สามต่อหนึ่ง เมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา แต่ผลงานและก็จังหวะของเกมยังไม่ค่อยเข้าท่าสักเท่าไหร่นัก จนถูกทางแกรี่เนวิลกูรูนักวิเคราะห์เกมชื่อดัง วิจารณ์ฟอร์มการเล่นอย่างหนักหน่วงกันเลยทีเดียว โดยเขาได้บอกว่าชัดเจนเลยว่าบรูเบนนั้นพักไปนานพอสมควรนะ และตอนช่วงกลับคืนสนามดีๆเนี่ย ก็ต้องมาพังลงเพราะตอนล็อกดาวน์ตอนรีสตาร์ทเขาก็ได้ลงเล่นแค่ไม่กี่เกมเท่านั้น ดังนั้นเรายังต้องหาเวลาให้กับเขาอีกนิดหน่อยได้ไหม นี่นะฮะ ก็เป็นคำพูดของทางแลมพาร์ดนั่นเองนะฮะ ที่บอกเลยว่าขอเวลาสักนิดหน่อยให้กับลอสซักชีคนนี้คืนฟอร์มเก่งหน่อยก็แล้วกันครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ อย่าช้าเด็ดขาดเลยนะ เบนชี้แลมพาร์ดต้องรีบพาเชลซีคว้าแชมป์ให้ได้โดยด่วน โดยกันนี้นะผมทางดาเรนเบนนะฮะอดีตกองหน้าของไก่เดือทอง ยืนยันมาว่าผู้จัดการแฟรงค์แลมพาร์ดนั้นจะเป็นต้องรีบพาทีมเชลซีคว้าแชมป์มาให้ได้โดยด่วนนะฮะเพื่อรักษาหน้าที่การงานของตนเองเอาไว้ โดยเมื่อฤดูกาลที่แล้วเชลซีทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมสุดๆเลย แถมพอมาซัมเมอร์นี้ยังซื้อผู้เล่นระดับท็อปมาเสริมทัพได้อีกหลายคน จนเพื่อนฝูงเชื่อมาว่านี่คือเวลาที่พวกเขาควรคว้าแชมป์มาครอบครองบ้างเสียสักที โดยหลายคนนะผมบอกว่าแลมพาร์ดนั้นอัดอั้นใจมานานนะที่ไม่ได้ซื้อใครเลยตลอดหนึ่งปีเต็ม ก็เลยต้องขอระบายความอัดอั้นใจด้วยการช้อปปิ้งนะฮะ แต่ผมไม่สนหรอกนะว่าว่าจะเป็นอย่างไร แถมยังรับอีกต่างหาก เพราะมันทำให้ทีมแข็งแกร่งขึ้นมากจริงๆ แต่สิ่งเดียวที่ผมกังวลใจก็คือ สมมุติถ้าเชลซีนั้นทำผลงานระดับกลางๆไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วคว้าแชมป์อะไรไม่ได้เลย อาจส่งผลเสียต่ออนาคตของแลมพาร์ดก็ได้ ฉะนั้นทางออกเดียวก็คือเขาต้องคว้าแชมป์มาให้ได้ เพื่อจะเป็นการป้องกันในการโดนปลดกลางอากาศนั่นเองครับ โอ้โห เป็นว่างานนี้นะฮะ เบนก็ได้บอกว่าแลมพาร์ดนั้นควรจะต้องคว้าแชมป์สักหนึ่งอย่างมาให้ได้ซะก่อน ไม่อย่างนั้นมีแนวโน้มนะผมทางแลมพาร์ดอาจจะแย่ก็เป็นได้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ เฉลยสิงห์เซ็นแมนดี้ช้าเพราะแรนขอโชโมริด้วย โดยกันที่ทางผู้จัดการแฟรงค์แลมพาร์ดผู้จัดการทีมเชลซีนะฮะคงต้องใช้งานจอมเหวอเกปาอัสวรากาคนนี้ไปพลางก่อนซะแล้วในเกมบิ๊กแมตช์พบกับ Liverpool ในวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้ เหตุว่าที่มือหนึ่งคนใหม่เอดูอาร์เมนดี้นั้นยังไม่รับไฟเขียวจากแรนให้มาตรวจร่างกายเพราะหารือเอาฟิกาโยชมรีพ่วงขัดดอกไปด้วยนี่ครับ โดยรายงานจากทางคานัสปูสนะผมว่าแม้ว่าทั้งสองสโมสรจะตกลงค่าตัวกับเมนดี้ได้แล้วที่ราคา ยี่สิบสอง ล้านยูโร หรือประมาณราว ยี่สิบจุดสอง ล้านปอนด์ และก็โบนัสตามผลงานนะฮะ และความสำเร็จอีกประมาณ หก ล้านยูโร หรือประมาณ ห้าจุดห้า ล้านปอนด์ แต่เหมือนแบรนด์นั้นอยากจะเรียกร้องเพิ่มซะมากกว่าเพิ่มขึ้นนั่นเองนะฮะ เนื่องจากทีมของเทรนเนอร์ชูเอียง สเตฟอง ต้องลงเตะแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มซีซั่น สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ ดังนั้นจำเป็นจึงต้องเสริมขุมกำลังให้แกร่งขึ้นนะฮะสำหรับบูบอลยุโรปนั่นเอง จึงแทงเรื่องของเชลซีส่งโชมริมาในการซื้อขายนี้ด้วย เดือดร้อนผอ.เทคนิคปีเตอร์เช็คนะฮะ ต้องเรียกตัวแทนของแข้งวัยสองปีรายนี้มาหารือขอทางออกร่วมกันว่ายินดีไปเก็บประสบการณ์แบบยืมตัวยังฝรั่งเศสหรือไม่ โดยกันนี้เซนเตอร์แบ็กเลือดผู้ดีรู้ชะตาตัวเองมาว่าคงจะเป็นตัวเลือกรองจากเทียโกเซวา อันโตนิโอบริเกอร์ เคิร์ตซูมาหรือแม้กระทั่งอันเดียสคิเทนเซนนะฮะ ดังนั้นจึงเป็นการดีหากว่าได้ลงสนามอย่างสม่ำเสมอ เพื่อโอกาสติดทีมชาติอังกฤษไปเตะชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปกลางปีหน้านั่นเอง โดยเหตุผลที่ยังไม่ได้ตัดสินใจไปแบรนด์นั้นทันทีเพราะทางเอฟเวอร์ตันก็แสดงความสนใจอยู่เช่นกัน ดังนั้นเอเจนต์นักเตะขีดเส้นตายภายในสัปดาห์นี้หากทอฟฟี่สีน้ำเงินนิ่งเฉย ทางโทมรี่จะเก็บของไปผจญภัยยังโรอาซอนปาร์คแทนนั่นเองครับพร้อมสลับให้จอมหนึบวัย สิบแปด ปีดีกรีทีมชาติเซเนกัลคนนี้ มาเฝ้าเสายังเดอะบริดจ์นั่นเองอ่าแล้วผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะฮะว่าจะจบยังไงกันแน่นะครับงานนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ พรีเมียร์ลีกอังกฤษไฟเขียวเซาเกตเข้าดูฟอร์มแข้งสิงโต โดยกันนี้ทางฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ผมอนุญาตให้ทางแกเรตเซาเกตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษนั้นสามารถเข้าชมเกมในสนามเพื่อเช็คฟอร์มแข้งสิงโตคำรามได้อย่างแน่นอน โดยเซาเกตคนนี้ไม่ได้ชมเกมในสนามเหมือนเช่นฟุตบอลทุกคนนะฮะหลังมีมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า และทำให้การแข่งขันฟุตบอลต้องแข่งแบบปิดสนามไม่มีผู้ชมนั่นเองแต่ล่าสุดนั้นตอนนี้เซาเกตก็ทีมงานเขาสามารถเข้าเช็คฟอร์มของแข้งทีมชาติอังกฤษตามสนามเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้แล้วนะฮะเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับเบรกทีมชาติรอบหน้าที่มีเกมยูฟ่าเนชั่นลีกรออยู่เช่นเดียวกับรายการใหญ่ยูโร สองพันยี่สิบ ที่จะแข่งขันในช่วงซัมเมอร์หน้านั่นเองซึ่งอันที่จริงแล้วเซาเกตได้ไฟเขียวตั้งแต่สัปดาห์แรกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วที่ได้ชมเกมที่วูฟแฮมป์ตันบุกชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปณสนามบอลบรามอลเลนเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาเป็นแต่ว่างานนี้เซาเกตก็ได้อนุญาตนะผมให้เข้ามาชมเกมการแข่งขันได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อจะหานักเตะไปเตะยังของทีมชาติอังกฤษนั่นเองครับโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้ต้องดูกันแต่เนิ่นๆเลยครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ออสการ์อยากย้ายกลับยุโรปแต่ไม่ไปอาร์เซนอล จากการเปิดเผยของทาง Evening Standard นะผมออสการ์นั้นต้องการย้ายกลับเล่นฟุตบอลที่ยุโรปแต่ไม่สนใจจากการเข้าร่วมทีมอาร์เซนอลเพื่อสมทบกับทางวินเรียนและก็ดาวิดรุยอดีตสองเพื่อนร่วมทัพสิงห์บลูนั่นเองโดยในการให้สัมภาษณ์กับทาง Fox Sports บราซิลนั้นดาวเตะวัยสิบเก้าปีรายนี้เปิดเผยมาว่าเขายังคงติดต่อกับเพื่อนทั้งสองคนซึ่งยุให้ย้ายจากเซี่ยงไฮ้ เอส ไอ พี จี เพื่อไปอยู่กับเดอะกันเนอร์นั่นเองโดยว่าเขานั้นต้องโทรมาหาผมนะเพราะเรามีสายสัมพันธ์ที่ดีต่อกันบางครั้งผมก็คุยกับพวกเขาอดีตจอมทัพเชลซีคนนี้ได้กล่าวพวกเขาบอกว่าย้ายมาอาร์เซนอลสิย้ายมาที่นี่ไหมแต่สำหรับผมมันเป็นเรื่องที่ยากนิดหน่อยผมยังมีสัญญาอยู่ที่เซี่ยงไฮ้การจะย้ายทีมนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างแน่นอนอยู่แล้วสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการมีความสุขไม่ว่าจะค้าแข้งที่ไหนผมหวังว่าพวกเขาจะแฮปปี้กับที่นั่นนะ อย่างไรก็ตามออสการ์ยอมรับว่าเขามีโอกาสจะกลับไปเล่นฟุตบอลที่แซมฟอร์ดบริดจ์กันอีกครั้งหากเป็นไปได้นะฮะโดยเจ้าตัวยิงไปทั้งหมด สามสิบแปด ประตูจากการลงสนามทั้งหมด สองร้อยสาม นัดระหว่างค้าแข้งให้กับสโมสรตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง จนถึงปี สองพันสิบหก นั่นเอง โดยเขาได้บอกว่าผมอยากจะกลับไปค้าแข้งในยุโรปนะออสการ์เสริมยังไม่ใช่ตอนนี้หรอกครับตอนนี้ผมยังมีความสุขดีที่ประเทศจีนผมยังมีสัญญาที่นี่ซึ่งผมหวังว่าจะอยู่จนครบสัญญาแน่นอนว่าสโมสรแรกที่ผมเลือกหากกลับไปเล่นยุโรปตอนนี้ก็คือเชลซีเชลซีอย่างแน่นอนนี่คือสโมสรที่ผมได้ร่วมสร้างประวัติศาสตร์ที่สวยงามด้วยและตอนที่ผมเป็นเด็กนั้นผมก็ได้ดูการแข่งขันในลีกอิตาลีบ่อยมากนะฮะเพราะมีนักเตะบราซิลหลายคนค้าแข้งที่นั่นก็มีบางทีมในอิตาลีที่ผมชอบนะอย่างเช่นอินเตอร์มิลานผมคงจะพิจารณาการย้ายไปเล่นในลีกอิตาลีแน่นอนหากผมจะกลับไปที่ยุโรปสักวันหนึ่งนะผมเป็นว่างานนี้ออสการ์คนนี้ก็ได้กล่าวปิดท้ายครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ โซล่าเห็นใจซารีโดนจูเวนตุสปลดออกจากทีม โดยกันนี้จานฟรังโกโซล่านะฮะตำนานทีมเชลซียอมรับมาว่าเขานั้นรู้สึกเห็นใจมาริซิโอซารีที่โดนจูเวนตุสปลดออกจากตำแหน่งแม้พาทีมคว้าแชมป์เซเรียอาในฤดูกาลที่ผ่านมาได้ก็ตาม โดยกันนี้นะผมทั้งสองคนเคยร่วมงานกันในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์มาแล้วนะฮะและก็พาสิงห์บลูนั้นคว้าแชมป์ยูโรปาลีกในปี สองพันสิบเก้า ก่อนที่ซารีจะย้ายกลับไปทำงานที่อิตาลีกับจูเวนตุส อย่างไรก็ตามก็แล้วแต่นะผมช่วงเวลาของเขากับทางเบียโคเนรี่นั้นคงอยู่ที่แค่แค่หนึ่งฤดูกาลเท่านั้นโดยถ้วยแชมป์ลีกไม่เพียงพอจะทำให้เขารักษาเก้าอี้เอาไว้จนได้ เขาได้บอกว่าผมรู้สึกเห็นใจเขาและก็ทีมงานเขานิดหน่อยนะผมทำงานร่วมกับเขาหนึ่งปีที่เชลซีซึ่งมันเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับผมเป็นอย่างมากเลย เราได้คุยเรื่องนี้กับทางมาริซิโอซารีเรื่องที่จูเวนตุสเป็นทีมที่เรียกร้องหลายๆอย่างบางครั้งการคว้าชัยชนะก็ไม่เพียงพอสำหรับพวกเขามีความจำเป็นหลายอย่างที่คุณต้องปฏิบัติตามให้มันครบ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ กาลูรับปริญญาบริหารธุรกิจ โดยงานนี้รายงานจาก โก ดอท คอม นะผมรายงานมาว่า ซาโลมง การู อดีตกองหน้าของ chelsea ได้ส่งข้อความสุดซึ้งถึงคุณพ่อของเขาที่จากไปแล้วหลังจากที่เขาได้รับปริญญาในสาขาบริหารธุรกิจที่ประเทศฝรั่งเศส หลังจากที่ได้รับการปริญญาตรีนะผมในสาขาวิชาบริหารธุรกิจจาก อี เอ็ม Lion Business School แข้งชาวไอวอรี่โคสต์คนนี้ทวิตข้อความพิเศษถึงอองตวนบิดาของเขาที่เสียชีวิตไปเมื่อปี สองพันสิบหก นั่นเอง โดยนักเตะวัย สามสิบห้า ปีคนนี้เขียนข้อความมาว่าทุกอย่างที่พ่อได้สอนผม โอบรับความรู้ทุกอย่างจงให้ความสำคัญกับมัน หากกำหมัดเอาไว้คงไม่มีสิ่งใดเล็ดลอดออกมาได้ ลูกจะได้แต่สิ่งที่รู้อยู่แล้ว แต่จะไม่ได้อะไรเพิ่มเติม แต่ลูกจะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น หากผายมือเปิดกว้างขึ้น เอเมนครับ ไม่ว่าคุณพ่อจะอยู่ที่ไหน แม้ว่าจะได้รับใบปริญญาด้านการศึกษานะฮะ แต่การลูคนนี้ยังไม่ได้แขวนสตั๊ดเลิกเล่นฟุตบอลไป ล่าสุดเขาเพิ่งย้ายไปอยู่กับสโมสรโบตาโฟโก ในลีกสูงสุดของประเทศบราซิล หลังอำลาแฮร์ธ่าเบอร์ลิน สโมสรดังของเยอรมนี แบบไร้ค่าตัวนั่นเองครับ โอ้โหนะฮะ ก็ถือว่างานนี้นะผมก็ปริญญานะฮะ ก็ไม่ได้เกินกว่าที่จะเรียนรู้นะผมนี่ขนาดนะฮะดาวเตะวัยสามสิบห้าปีคนนี้เพิ่งจะจบปริญญาหมาดๆนี้เองครับ ถือว่างานนี้ไม่ธรรมดาจริงนะฮะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสร chelsea ประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเฉพาะครั้ง chelsea ครับ